ทุกคนรอดูเลยค่ะวันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ก็เออพวกพวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับพวกผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าว่าออกมาแล้ว เออสำหรับตัวเองเนี่ยก็ดูหลายรอบแล้วคราวนี้ก็อยากอยากรอฟังคอมเมนต์อยากจากทุกๆคนว่าว่าได้ดูแล้วเป็นยังไงเพราะว่า ก็ ดูดูอาการแล้วพวกเราก็ใส่สุดกันไปหมดแล้วทุกคนอ่าคราวนี้ก็รอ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  รอฟังคำวิจารณ์ครับ
เห็นว่าซีนแรกนี่ก็แบบ พีคแล้วเหรอคะ มีคน spoil มา
ซีนแรกมีคน spoil มาพีคซีนแรกซีนอะไรวะ
อ่า
อี พี แรก อี พี แรก
คือยังไงเราต้อง ตามหลักไสยศาสตร์แล้วเนี่ย เราต้องตีหัวเข้าบ้านอยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นยังไง อี พี แรกเราก็ต้องเอาให้อยู่ให้ได้ ก็หน้าที่ของ อี พี แรกคือเอาคนให้อยู่ดูต่อกับเราไปให้ได้เพราะฉะนั้นก็เลยทำไปด้วยความเชื่อที่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ความยากในการทำเรื่องนี้คืออะไรคะพี่สัน
รายละเอียดมันเยอะมั้งครับคือ เอ่อเอ่อรายละเอียดในทุกๆอย่างเสื้อผ้าหน้าผมเซตฉากวิถีชีวิตเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ manner ของแต่ละคนอากัปกิริยาอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีรายละเอียดแล้วแล้วมันเป็นเรื่องในรั้วในวังด้วย แล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาแบบนั้นซะด้วย <laughs> ก็เลยต้องต้องต้อง <coughs> ต้องศึกษาต้องต้อง research แล้วก็หาหาคนที่มีความรู้มาช่วยครับ
ที่เรื่องมันเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยมันมีความกังวลอะไรไหมพี่สัน
คืออย่างอย่างที่พี่รักเคยให้สัมภาษณ์จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์อะเราเราคิดจากช่องว่างของประวัติศาสตร์ที่บางอย่างมันมันมันเป็นการตีความเอาเองของผู้ถูกบันทึก
อืม
บางอย่างประวัติศาสตร์ถูกเขียนหลังจากเกิดมาแล้วประมาณแปดสิบปีร้อยปีอ่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใครเขียนคนนั้นก็เป็นทัศนคติของคนนั้น
อืม
แล้วเรื่องเกี่ยวกับ ผู้หญิงในประวัติศาสตร์มันมันมันถูกบันทึกไว้น้อยมากตามตามสภาพสังคมของไทยอ่ะเนอะเพราะฉะนั้นมันเลยไทม์ไลน์มันอาจจะอาจจะตรงกันแต่ในรายละเอียดอ่ะผมว่ามันอยู่ที่การตีความของผู้เล่าในแต่ละคนครับ
มันได้รับการขยายความออกมายังไงครับ
ก็ในเรื่องนี้เราผม ในแง่ของของของตัวละครมันจะมีความเป็นมนุษย์กันมากขึ้นมันจะมี ทุกคนมันจะมันจะมีทั้งด้านดีด้านร้ายทุกคนมันจะเทาๆมีมีความต้องการที่ อ่าอ่าอ่าไม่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 เชิงอุดมคติซะทีเดียวมีความต้องการแบบมนุษย์กันอย่างชัดเจนแล้วก็มีด้านด้านมืดกันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นละคร พีเรียดดราม่าแบบ ค่อนข้างจะสมจริงสมจังแล้วก็ค่อนข้างเข้าไปเล่าน้ำเนื้อข้างในของตัวละครแต่ละคนอย่างอย่างเยอะๆอะครับ
คือเป็นการตีแผ่เนื้อแท้ของของมนุษย์เลยเหรอพี่
เราหยิบเอาเรื่องนี้มาเล่าแล้วแล้วคิดว่า จากประวัติศาสตร์ที่มันมีการหักกันไปหักกันมาตลอด สี่ร้อย กว่าปีเนี่ยอย่างไรเสียผมเชื่อว่ามันมีความรู้สึกของมนุษย์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในการหักกันไปหักกันมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอมันเอามาทำเป็นซีรีส์แล้วเราเล่าเข้าไปเล่าในในในใจของแต่ละตัวละครได้อะมันก็ทำให้ซีรีส์มันมีความเข้มข้นและน่าติดตามครับ
อย่างเมื่อกี้พี่สันพูดว่าพี่สันเองได้ดูมาหลายรอบในฐานะคนดูที่ดูหลายๆรอบเนี่ยค่ะพี่สันคิดว่าคนดูจะได้รับอะไรกลับไปบ้างคะ เอาที่เราดูมาเนี่ย
<laughs> กับรายการ
ในฐานะคนดูล่ะ
เอ่อในในใน
เอาละเอาละ
ในในในแง่ในแง่ในแง่ ในแง่ในแง่การให้ความความรู้ข้อมูลเราขอไม่พูดถึง
อืม
เพราะว่าผมว่ามันมันมันเป็นมันเป็นการตีความของของของคนทำอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่คนดูจะได้รับรู้แน่ๆเลยผมรู้สึกว่าคนดูน่าจะได้รับรู้ว่า ละครโทรทัศน์ดีๆมันยังมีอยู่ มันมันมันเกิดขึ้นได้จากพวกเราทุกคนทั้งทุกภาคส่วนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง คนดูน่าจะได้รู้ว่าพวกเรากำลังสู้กับคำว่าวิกฤตละครโทรทัศน์อยู่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วและผมเชื่อว่าถ้าถ้า เฮ้ยอย่า
มองลงมองลงอ่ะมองลง
เดี๋ยวเลย
อ่ะ
จริงจริงๆครับจริงๆครับ
อ่ะ
อ่าเชื่อว่า
มาเนี่ยเนี่ยเราเราผมผมเชื่อว่ามันเป็นทางรอดเดียวจริงๆที่จะทำให้วิกฤตนี้มันรอด เพราะฉะนั้นมันมันมันอยู่ที่เราต้องแข่งกับมาตรฐานสากลให้ได้เราต้องแข่งกับ เอ่อความไม่ชอบหรือความแอนตี้ ละครโทรทัศน์ให้ได้ เอ่อซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราแข่งได้เราสู้ได้ผมว่า เออเรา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 ก็จะมีโอกาสรอด
ซึ่งพี่สันมองว่าแม่หยัวจะสามารถกอบกู้วิกฤตละครตอนนี้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบครับไม่ทราบไม่ทราบว่าจะทำได้หรือไม่แต่ทำจากความตั้งใจนั้น ครับ
เพราะว่าจริงๆเหมือนทุ่มเทหลายอย่างมากกับละคร
คือเป็นละครสิบตอนที่ผมเหนื่อยมาก <laughs> ถ้าเทียบกับละครยี่สิบกว่าตอนละครห้าสิบ อี พี อะไรอย่างเงี้ยที่เคยทำมาผมยังไม่รู้สึกว่าผมเหนื่อยเท่านี้แต่แต่เรื่องเนี้ยเหนื่อยมากจริงๆไม่ไม่ใช่ผมนะทุกคนเหนื่อยกันหมดทั้งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังถ้าไปเห็นสภาพทีมงานของเราเนี่ยทุกแผนกคือแบบ คิวท้ายๆนี่แบบอืมเอามาแต่กายหยาบ <laughs> กายละเอียดมึงอยู่ไหน
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เออมึงเอามาอะไร
อยู่ที่เตียงครับไม่อยู่บ้านครับ
เอออยู่ที่
เนี่ยทุกทุกฝ่ายเป็นแบบนั้นแต่แต่แต่ผมเชื่อว่ามันมันมีเป้าเราเรามีเป้าหมายเดียวกันมันเลยทำให้ให้ลุยกันต่อไปได้
เพราะมันมีแค่สิบตอนนะพี่สันคือมันมันเท่ากับว่าคนดูจะต้องแบบต้องตามทุกตอนมันไม่สามารถแบบเอ้ย หายไป
ใช่ครับเพราะว่ามันก็จะมีแต่เนื้อเนื้อมันมัน ระยะเวลาที่แค่สิบ อี พี มันไม่อนุญาตให้มีน้ำได้มากนักเออมีไหมมีแต่มันมันก็ต้องเล่าเนื้อยิ่งโดยเฉพาะเอาเอาแค่ เอาแค่ timeline period ชีวิตของของท้าวศรีสุดาจันทร์นะมันมันก็ยาวมากแล้วอะ
อ่า
ตั้งแต่ day one ที่เขาเกิดมายังมีลูกคนที่สามยัน
อ่า
ยันไปตอนจบเนี่ยมันมันไทม์ไลน์มันหลายปีมากครับ
อ่า
อ่ะใหม่บ้าง
อ่ะนักแสดง
นักแสดง
ใหม่
อ่าคุณดา
ทีมนักแสดง
จบแล้ว
วิกามาแล้วมาแล้วเออ
ตายแล้วตายแล้ว
เออ
มาเลยค่ะ
เออ
พี่หลานบอกว่า
เออ
มาแล้ว
เล่าถึง
สั้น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 
อ่า
ได้
กายหยาบคือยังไงคะเพราะว่าคุณองค์เยอะมากเลย
กายอยากสงสัยเป็นฟิล์มละค่ะหนูเต็มที่อะค่ะทำงานมาก
อ่ะ
ผมก็เต็มที่ครับเยอะอย่าโยนสิครับ
อ่ะเมื่อกี้พี่สันพูดไปแล้วว่าเรื่องนี้คือแบบว่าหนักมากแต่ว่ามันสั้นมากสำหรับคนดู
ค่ะ ค่ะก็ใหม่เพิ่งทราบเหมือนกันได้แหละค่ะว่าพี่สันหนักขนาดนี้ไม่ใช่เพราะพวกเราใช่ไหมคะพี่สัน
ฉันบอกให้ใจก็มีส่วนเหมือนกันนะ
คือสำหรับใหม่แล้วใหม่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ผ่านพีเรียดมาเยอะค่ะก็เลยเอ่อก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าการทำงานพีเรียดเป็นยังไงแล้วใหม่เป็นคนชอบด้วยมันก็เลยไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากๆเลยที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของท้าวศรีสุดาจันทร์ถึงแม้จะไม่ใช่ชีวประวัติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นแค่เอาแบบกลิ่นอายมาทำมามาขยายความค่ะก็ถือว่าภาคภูมิใจมากๆค่ะ
ถ้าพูดถึงซีนประทับใจของใหม่ในเรื่องอะค่ะ
ซีนไหนคะ
ที่ห้ามพลาดเลยคือซีนไหนคะ
นั่งนั่งบัลลังก์
เอาเท่าที่พูดเท่าที่พูดได้เหมือน
เอาเท่าที่ spoil ได้
คือ
กับทับเป็ดด้วย
คือใหม่รู้สึกว่าทุกคนในเรื่องนี้ค่ะอยากจะมาชิงบัลลังก์นะคะก็คงต้องเป็นวันที่เราได้นั่งบนบัลลังก์อะค่ะ
เออ อันซีนนี้คือใหญ่จริงนะใหม่ ดูมันมันรู้สึกขลังไหมในตอนแสดง
ค่ะค่ะค่ะมากค่ะแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนเหมือนเราได้ชัยชนะอะไรเงี้ยค่ะมันรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
อ่ะฟิล์มบ้างครับ
ฟิล์มครับ
ทีมนะ
ครับผม
เป็นไงครับเรื่องนี้
ก่อนก่อนพรามของเรา
ก็
แล้วก็พราม
ก็ เรียกได้ว่าก็ก็ก็สุดตัวเหมือนกันครับเรื่องหลังก็เหลือแต่กายหยาบกระทองแล้วครับ ก็สนุกครับรู้สึกรู้สึกสนุกแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติ มากที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ ซีรีส์แม่หยัวครับ รู้สึกว่า อย่างที่พี่สันพูดไปอะครับเราเราไม่คิดว่าซีรีส์แค่สิบตอนเรา สำหรับผมอะผมไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยได้ขนาดนี้ ผมรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยมันเหนื่อยเหมือนเราถ่ายละคร ละครยาวที่แบบตอนเยอะมากๆอะครับ ผมก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่ที่สุดแล้วก็ก็หวังว่าคนดูทุกคนจะชอบซีรีส์ของเราครับ
ใช่ใช่
ความยากของบทนี้มันอยู่ตรงไหน
ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่พี่สันพูดไปคือเราไม่ได้เป็นคนในยุคนั้นมันเป็นเรื่องของ manner ต่างๆเรื่องของภาษา
ยากหมดเลย
แล้วก็ ไม่เคยเป็นพราหมณ์เหมือนกันครับก็กิจวัตรต่างๆเปลี่ยนรูปร่างตัวเอง
โอ้
มันทุกองค์ประกอบการแต่งตัวกว่าจะแบบออกมาได้เข้าฉากหนึ่งฉากมันต้องใช้เวลาเตรียมตัวนานมากจริงๆครับ
จริงค่ะกว่าจะลงตัวเสร็จอีกกว่าจะลง
สองชั่วโมงบวกๆครับแต่กว่าจะได้เอามากองเสร็จกว่าจะเข้าฉากเนี่ยสองชั่วโมงบวกๆเลย
พร้อมอยู่ อ๋อแล้วชุดเราเย็บสดทุกชุด
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่สำเร็จมาเป็นเย็บสด
ใส่จริง ใช่ค่ะใช่
แล้วบอกมีผ้าเป็นผ้าเก่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นผ้าเก่าแบบบางบางผืนก็
ที่มาใช้
ร้อยปีบางผืนก็ราคาแพงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเรามาเล่นอย่างเงี้ยมันต้องวิ่งมันต้องนั่งมันต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะมองไปที่ครูครูไก่แล้วครูไก่ก็จะนั่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของผ้า
เป็นเจ้าของเจ้าของผ้าก็จะนั่งแบบน้ำตาซึมเพราะว่าเพราะว่าผืนแล้วเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเอามาใช้ชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาซึม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลงทุนนะคะเพราะแค่เสื้อผ้าหมายว่าก็น่าจะแบบ หลายอยู่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะพี่ตุ้ยค่ะเชิญ
เชิญครับ
บัลลังก์บัลลังก์เป็นของ
เชิญครับ
จริงๆพี่ตุ้ยน่าจะชินสุดนะคะกับชุด
เรา
ครับผม
น่าจะชินสุดกับชุด
อะไรนะ
เพราะว่าจริงๆก็แต่งแบบนี้มาหลายเรื่อง
เอ่อ ก็ก็สำหรับละครพีเรียดหรือว่า production พีเรียดก็ก็หลายเรื่องแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้ก็ก็ใช้คำว่า ก็คิดว่าคิดว่าจะไม่เจออีกแล้ว
อ่ะ
ก็ได้เจอ เพราะว่า ก็ใช้คำว่าที่ผ่านมาเราถ่ายกันหน้าฝนนะมันก็ต้องแข่งกับ
ค่ะ
กับกับหลายอย่างนะครับแข่งกับฟ้าฝนแข่งกับเวลาแข่งกับสถานที่แข่งกับ การถ่ายทำครับช้างม้าครับเอฟเฟกต์เด็กสลิงมาครบเลย
มาครบมาครบมาครบ
จริงเรื่องนี้
ฮะจัด
นี่นี่นี่พี่
จัดมาให้ครบครับแล้วก็แล้วก็ คือถามว่าเหนื่อยไหมผมว่าคงไม่ใช่ผมคนเดียวครับผมว่าทุกคนยังที่อยู่ตรงนี้และยังเป็น ทีมงานเบื้องหลังอีกนะครับซึ่ง ผมใช้คำว่านอกเหนือจาก จาก ทักษะส่วนบุคคลแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้ มีจิตวิญญาณและสปิริตของ ของมนุษย์ทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยอยู่ในผลงานเต็มที่แล้วเราเชื่อว่า น่าจะเป็นอีกผลงานผลงานหนึ่งนะครับที่ที่ทุกคนภูมิใจ ก็หวังว่าน่าจะสร้างความสุขให้กับทุกคนได้
เมื่อกี้พี่ตุ้ยบอกว่าในความตั้งใจแรกคือเหมือนจะไม่เล่นแบบนี้อีกแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แค่มีความนึกในใจว่า งานก่อนหน้านี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายที่เราเหนื่อยขนาดนี้ <laughs> ปรากฏว่า เอาอีกแล้วอ่ะ แต่ก็มีความรู้สึกอย่างที่บอกครับผมว่า ในใจที่ที่นึกทุกคิวอะครับคือฮึบ ฮึบ ฮึบแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่จะปิดกล้อง แต่ว่าในความรู้สึกที่มันปนปะปนกันไปซึ่งผมว่าหลายๆคนคงจะรู้สึกคือ คือตอนในรายละเอียดในการถ่ายทำยิ่งยาก
อืม
การแต่งตัวก็ยาก ยังไม่นับการตีความ character ยังไม่นับสถานที่ยังไม่นับมุมกล้อง และรวมถึงทุกๆส่วนนะครับผมคิดว่าความยากนั้นมัน มัน มันท้าทายและ ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนชื่นใจอะครับก็คือหลังจากที่เราเห็น trailer แล้ว แล้วผมคิดว่าความรู้สึกหัวใจเราจะแช่มชื่นขึ้นมาอีกหลังจากไปดู อี พี แรกพร้อมๆกับทุกคน
อืม อ่ะ พี่เปอร์อ่ะ
หมุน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 
อ่ะ อ่ะอ่ะพี่เปอร์อ่ะพี่เป้ยก่อนอ่ะเอา
พร้อมกันเลย
มาคู่กันเลยเหรอมาคู่กันเลยเหรอ เราสาร เธอจะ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 เข้ามา
หมุนหมุนหมุน
ชิงเมีย ค่ะค่ะพี่เป้ยเพราะว่าพี่เป้ยเรียกว่าใหม่สุด มาช้าสุด
ยังไงนะครับ
มาช้าสุดเพราะว่าเหมือนเขาเปิดตัวกันไปแล้วตอนเปิดตัวไม่ได้เออ
ใช่ค่ะ
อืมยังไงคะ ยังไงคะ
ค่ะก็
ยังไงคะทำไมถึงมาลงเรื่องนี้ได้
ต้องต้องถามพี่สันค่ะ ตอนที่พี่สันโทรมาก็รับเล่นเลยค่ะ ไม่ได้ถามเหตุผลอะไรมากมาย
โอ้ย โอ้ย
แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ติดนะคะ รับเล่นทุกเรื่องค่ะ
อืม
ค่ะก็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 มาแทนแป้งค่ะ
อืมแบบ พอพี่สันโทรไปบอกว่าให้มันเล่นเรื่องนี้สิ่งที่ต่อไปคือ
โอเคค่ะ ก็ก็ไม่ได้เช็คบทอะไรเลยคือจริงๆอ่ะเห็นตัวอย่างอยู่แล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่า ต่อให้เราไม่ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้ เราก็จะเป็นแฟนละครที่ติดตามชมเรื่องเรื่องนี้แน่นอน
อื
ค่ะ
ม แต่บทบาทยากไหมคะ
แต่พอพอทราบว่าได้เป็นหนึ่งในนักแสดงก็ โอเคเลยก็ไม่ได้ไม่ได้ถามเรื่องบท ไม่ได้ถามเรื่องบทอะไรเลยค่ะ ก็
จริงๆพี่เป้ยไม่ไม่ค่อยแต่งตัวแบบนี้
ไม่เคยเลยไม่เคยแล้วก็เฮ้ยจะทำไงวะกับการรวบผม
เออ
<laughs> เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ ก็ก็ก็
เรามีความตัวอย่าง
แต่ก็โชคดีไปทำการบ้านมาก่อนเฮ้ยมีกระจัง
อ่า
เฮ้ยรอดละเอออะไรเงี้ยปรากฏว่าไปไปมามาได้ใส่แค่ฉากเดียว
อ้าว
คิดว่าจะได้ใส่ทั้งเรื่อง คิดว่าได้ใส่เรื่องปรากฏว่าก็ไม่ก็ก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ขอปรับทรงผมนิดๆหน่อยๆ
อ่า
ค่ะก็โอเคค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบมากสวยมากอย่างที่น้องใหม่บอกเจ็บมาก
เจ็บไหมคะ เจ็บ
แล้วก็ทรหดมากเรื่องนี้ แปลว่าเรื่องนี้ก็ทรหดมากเหมือนกัน
ค่ะ ก็ทรหดค่ะแต่ว่าโดยองค์รวมคือก็ตั้งใจทำกันเต็มที่ ค่ะ
อาบิน
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
เรื่องนี้คุณแซ่บนะคะ ยังไงคะ
พลิกบทบาทครั้งใหญ่นะคะก็ฉีกมงค่ะต้องเอามงออก
อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเราเรื่องนี้
อาจจะเป็นความแซ่บของละอองคำก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วทุกฉากที่ออกมาคือแบบโอ้ แม่อย่าดูตอนนี้นะจะว่าจะล็อบบี้อยู่อะแม่อย่าเพิ่งดูเลย
ทำไมอ่ะ
ค่อนข้างแซ่บมากค่ะ
ที่เคยเล่นมา
ใช่
แล้วคือต้องแซ่บ แบบนักแสดงแต่ละคนได้ไหม
ด้วยดูหน้าดิ คือจริงๆอ่ะบินบินว่ามันแซ่บตั้งแต่นักแสดงอะค่ะคือเราเห็นรายชื่อนักแสดงเราก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้เราต้องทำการบ้านแบบหนักหน่วงมากๆแล้วบวกกับบทไกลไกลจากที่เราแบบเคยเล่นมากๆก็เลยแบบยิ่งต้องทำการบ้านหนัก ก็พยายามค่ะก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนรับชม
ดีมาก
แต่ว่าถ้าถ้าทุกคนรอคอยก็สมการรอคอยแน่นอน
สมการรอคอย สมแน่นอน บทเขาแซ่บจริง
พี่โอแกนพี่หมู
พี่โอแกนพี่หมู
ค่ะพลอยค่ะ
พลอยพลอยพลอยมา
เข้ามา
นึกว่าจะไม่ได้พูดนะฮะ ผมอยากจะฝากละครเรื่องนี้ เสียงผมดังพอไหมพอนะ คือผม
ดังกว่าทุกคนแล้ว
เมื่อกี้ที่พูดคือหมายความว่ามัน มัน ในความรู้สึกของผมที่เล่นไปมันไม่มีพระเอกผู้ร้ายไม่มีไม่มีตัวดีตัวร้ายคือทุกคน พูดในเรื่องของอำนาจ เพราะฉะนั้นการแย่งชิงอำนาจมัน มันเป็นเกมการพนันที่มันใช้ชีวิตมันไม่ได้แลกมาด้วยเงินทองเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่มัน เข้ามามีส่วนตรงนี้ผมว่ามันมันเป็นเรื่องของการเมืองในสมัยนั้น ซึ่ง อย่างที่พี่สันพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วมันเอาช่วงรอยต่อหรือว่า เป็นช่วงขาดตอนของประวัติศาสตร์แล้วนำนำมาปรุงแต่งนำมานำมาเขียนเพราะฉะนั้นเนี่ย ละครมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้คนได้ได้รู้เรื่องและสนุกมีอรรถรส แต่แต่แต่ไม่ได้อยากจะให้เอามาเป็นบรรทัดฐานผมอยากให้ทุกคนได้ดูละครเรื่องนี้แล้วกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์อันนี้ก็จะดีมากแล้วก็ไปหาว่าไอ้ตรงนั้นสมัยละโวไอ้สมัยอโยธยามันเป็นยังไงกันจริงๆอันนี้ผมถือว่าเรายิ่งประสบความสำเร็จไปอีก แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราโดยเฉพาะช่องวันและพี่บอยเนี่ยจะถนัดในเรื่องของการทำสร้างความบันเทิงในรูปของละคร แล้วก็พี่สันเป็นคนเป็นลายเซ็นของพี่สันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มันไม่ผิดหวังแน่นอนผมผมอยากจะฝากไว้แค่นี้แต่ตัวผมเนี่ย จะให้พูดว่าตัวมันเป็นเป็นตัวอะไรเดี๋ยวมันจะกลายเป็น spoil หนัง แล้วพูดมากพอพูดแล้วพูดไม่ค่อยหยุด นี่ก็เดี๋ยวพี่ใหม่มองอีกพี่อาหมูอาหมูเพราะฉะนั้น จะให้ไอ้ลูกพูดก็ไม่รู้เรื่องอีกไอ้
ผมผมพูดไม่ได้แต่มันติดอ่าง
พี่โอแกนพี่โอแกน
พี่โอแกนดีกว่า อยู่ในวังวนกันชิงอำนาจ
อยู่ค่ะอยู่ด้วยค่ะก็จะเป็นเป็นพระพี่เลี้ยงของจินดาค่ะก็จะตามติดจินดาตลอดค่ะแต่จะบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้สนุกจริงๆเพราะตั้งแต่อ่านบทเนี่ย มันน่าติดตามทุกๆตอนเลยอะค่ะโดยเฉพาะเออของของน้องบินนะคะตอนกันอ่านคือแบบโอ้แบบเขียนได้ คิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสนุกจริงๆก็อยากให้คนติดตามแล้วมันคาดเดาไม่ได้เลยค่ะ
อ่ะพลอยมา เอาจบสวยๆนะ
น้องๆครับน้องๆครับน้องๆนักข่าว
ฝากซีรีส์เราด้วย
เวลาพี่พลอยพูดนี่ให้ตีความกันเองด้วยนะ เพราะว่าเขา
ตั้งแต่คนแรกจนถึง
ครับก็จริง คือจริงๆแล้วอ่ะเราเราเคยเห็นที่ที่เราเข้าใจกันมาว่าคือเป็นผู้ชายใช่ไหมที่แข่งแย่ง คือหมายถึงว่ายึดครองบ้านเมืองหรือว่า ไปตีบ้านเมืองมามามาให้เราอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะความสำคัญของในสมัยแต่ก่อนก็คือมีผู้หญิงด้วยที่
เข้ามามีส่วน
มีส่วนร่วมในการให้บ้านเมืองมาเป็นแบบเป็นของราชวงศ์ตัวเอง ก็ฝากละครเรื่องนี้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ
พูดได้ดิพูดได้ดิ
ทุกคนก็มีความหวัง
ไม่รู้ดีไม่ดีเขาอยากไปแล้ว
ทำอะไรกันพี่สันพี่สัน
insert ค่ะ insert ค่ะพ่อ
ไปไหน
พี่ฟิล์มมานี่
เข้าไปค่ะพี่ฟิล์มเข้าไปค่ะ
พี่ฟิล์มยืนตรงนี้
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
อันตรายจริง
เฮ้ยขอบคุณ
ตุ้ยเข้าเข้า
มองกล้องแป๊บนึงข้างบนหน่อยนะคะ
ทุกคนเงียบกันหมดเลย
โอเคไหมคะ ได้ค่ะไหมคะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างค่ะ เรียบร้อย